โอเคครับ วันนี้ผมจะมาแสดงวิธีทำข้อนี้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะถูกนะ ถ้าเกิดมีใครคิดว่าผมทำผิดแล้วก็มีวิธีที่ถูกต้องก็บอกผมในคอมเมนต์ก็ได้นะครับ แต่ผมจะมาแสดงวิธีที่ผมคิด โอเค ข้อ 21 อันนี้โจทย์ปี 67 นะครับ ข้อ 20 21 ก็เขาบอกว่ามีเซตที่เป็นเซต มีเซต S ที่มีจำนวนเต็ม 1 ถึง 30 นะ ก็คือ 1 2 3 ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง 30 ว่าจนถึง 30 ซึ่งพอเวลาคิดเนี่ย ผมจะแบ่งเป็นกลุ่ม กลุ่มละ 3 ตัวนะ แล้วก็ 4 เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าแบ่งทำไมอ่ะผมเขียนประมาณนี้ก่อนแล้วกัน เขาบอกว่าเลือกจำนวนเต็ม 2จำนวนจากเซตนี้ที่ทำให้ผลรวมของ 2จำนวนนั้นหาร 3 แล้วเหลือเศษ 1 หาร 3 แล้วเหลือเศษ 1 ก็คือเอาจำนวน2จะผมเขียนเป็นอย่างนี้แล้วกัน เอาจำนวน 2จำนวนมาบวกกันนะครับ หาร 3 แล้วเหลือเศษ 1 ก็คือ mod 3 แป๊บหนึ่งครับ mod 3 เท่ากับ 1 โอเค ก็คุณมองตัวเลขแต่ละตัวเป็นเหมือนว่ามัน mod 3 แล้วแล้วกันนะครับ ก็คือ mod 3 เราเท่ากับเท่าไหร่ ตัวเลขในคอลัมน์นี้นะครับ ก็ 1 4 7 ต่อจากนี้ก็เป็น 10 เลขอะไรก็ได้นะครับ ถ้าเกิดแบ่งเป็นอย่างเงี้ย เลขในคอลัมน์นี้ mod 3 แล้วจะเท่ากับ 1 เลขในคอลัมน์นี้ mod 3 แล้วจะเท่ากับ 2 และเลขในคอลัมน์นี้หาร 3 ลงตัวนะครับ ก็จะเท่ากับ 0 ทีนี้สมบัติของ mod นะครับ ก็คือn N mod m เท่ากับ แป๊บนึงนะ โอเค คือมันเป็นสมบัตินะครับ คือมันยาวหน่อย แต่ว่า เอาง่ายๆก็คือ ถ้าผมเอาเลขสองตัวนี้มาบวกกัน แล้วผม mod ด้วยสามมันจะมีค่าเท่ากับผมเอาเศษเหลือของสองตัวนี้ที่ mod สามแล้วมาบวกกัน แล้วหารด้วยสามก็เดี๋ยว ก็คือสมมุติผมเอาห้ากับแปด ห้าบวกกับแปดได้13 13 mod สามก็ได้หนึ่ง หรือผมจะเอาห้าไป mod สามได้สอง แล้วแปดไป mod สามได้สองแล้วผมเอาสองบวกสองได้สี่แล้วผมค่อยเอาสี่มา mod สามก็ได้หนึ่งเหมือนกัน คือผมเอาเศษเหลือของสองตัวนี้ มาบวกกัน แล้วค่อย mod สามหรือผมจะเอาสองตัวนี้บวกกัน แล้วค่อย mod สามมันมีค่าเท่ากันนะครับ <laughs> หวังว่าจะเข้าใจ ก็คือ เราไม่ต้องดูตัวเลข พวกนี้อีกแล้ว เราดูแค่เศษเหลือของมัน ซึ่ง มันจะทำให้เราคิดง่ายขึ้น โอเคนะครับ คือ โจทย์ ถามว่า มีเลขสองตัว มีเลขให้เลือกเลขออกมาสองตัวแล้วบวกกัน แล้ว mod สามแล้วได้หนึ่งมีกี่คู่นะครับ ซึ่งการที่เราจะเลือกสองตัวแล้วบวกกันแล้วได้เศษหนึ่งก็เหมือนกับเราเอาเศษ เรามีเลขที่ mod สามแล้วได้เศษหนึ่งมีเลขที่ mod สามแล้วได้เศษสองและมีเลขที่ mod สามแล้วได้เศษศูนย์ แล้วเราเลือกมาสองตัวแล้วบวกกันให้ได้หนึ่ง หรือสี่ เพราะว่า สี่ mod สามก็ได้หนึ่งเหมือนกัน ก็คือเราเลือกเศษ เราเลือกเศษ สองตัวที่บวกกันแล้วได้1หรือ4มีวิธีไหนบ้าง ก็คือ สมมุติผมเลือก ตัวเลขในคอลัมน์นี้ก็คือตัวเลขที่ mod 3แล้วได้1กับตัวเลขในคอลัมน์นี้ก็คือตัวเลขที่หาร3ลงตัว สมมติผมเลือก1กับ3 1กับ3บวกกันได้4แล้วผมเอาไป mod 3ก็ได้1แสดงว่า1กับ3ได้ ผมเลือก1กับ6ก็ได้1กับ9ก็ได้ใช่ไหมครับ แล้วผมเลือก4กับ3 4บวก3ได้7 mod 3ก็เท่ากับ1แสดงว่าผมเลือก4กับ3ได้4กับ6ก็ได้4กับ9ก็ได้แสดงว่า วิธีแรก วิธี1ผมเลือก เลขในคอลัมน์ที่1กับผมเลือกเลขในคอลัมน์ที่3ก็คือคอลัมน์ที่หาร3ลงตัวผมเลือก1กับ3มีวิธีไหนอีกบ้าง ที่บวกกันแล้วได้1หรือบวกกันแล้วได้4ผมมีวิธีที่บวกกันแล้วได้1แล้วก็คือคอลัมน์นี้กับคอลัมน์นี้ใช่ไหมครับคือ1บวกกับ0หรือผมจะเอาคอลัมน์นี้2ตัวมาบวกกันก็ได้เช่นผมเอา2กับ5 2บวก5ได้7 mod 3ก็คือหาร3แล้วเหลือเศษ1ได้ ผมเอา2กับ8ก็ได้ผมเอา5กับ8ก็ได้ก็คือแสดงว่าผมเลือก เลข2ตัวในคอลัมน์นี้ก็คือวิธีที่2ผมเลือก2กับ2คือนั่นแหละครับคือเหตุผลที่ผม จัดตัวเลขให้ แบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละ3กลุ่มละ3กลุ่มละ3อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วทีนี้ทั้งหมด มีกี่วิธีเรารู้แล้วว่ามีวิธีไหนบ้างที่ จับคู่แล้วเหลือเศษ1ทีนี้เราต้องมาหาว่ามันมีกี่คู่นะครับ ก็คือ จากที่โจทย์บอกมานะครับมีเลข1ถึง30แปลว่า มันจะมี10กลุ่มนะเพราะผมจัดกลุ่มกลุ่มละ3 30หาร3ก็ได้10นะครับ ก็จะมี1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วมีไปถึง กลุ่มที่10ก็คือ28 29แล้วก็30 ทีนี้ถ้าผมเลือก คู่จากแถวที่ 1 กับแถวที่ 3 ผมจะเลือก ได้กี่วิธี ก็คือผมเลือกสมมติผมเลือก 1 กับ 3 1 กับ 6 1 กับ 9 ผมเลือก 1 คู่กับอะไรก็ได้ ในแถวที่ 1 ถึงแถวที่ 10 แค่ให้มันอยู่ในคอลัมน์ที่ 3 นะครับ ก็คือผมเลือก 1 กับ 3 1 กับ 6 1 กับ 9 1 กับ 12 10 ตัว ตัวแรกคือ 3 ตัวที่ 2 คือ 6 ตัวที่ 3 คือ 9 ก็คือแสดงว่าผมเลือกคู่ 1 กับ ตัวด้านหลังได้ 10 ตัว แสดงว่ามี 10 คู่ และทีนี้ผมก็เลือก 4 กับตัวด้านหลังอีก 10 ตัว คือผมจะคู่ 4 กับ 3 หรือ 4 กับ 6 หรือ 4 กับ 9 ก็ได้ แสดงว่า 1 ได้ 10 ตัว 4 ได้ 10 ตัว 7 ก็ได้ 10 ตัว แสดงว่ามัน ผมเลือกผมก็แค่ดูว่า ในคอลัมน์นี้มีกี่ตัว ในคอลัมน์นี้มี 10 ตัว แล้วผมคู่กับตัวข้างหลังได้อีก 10 ตัว แสดงว่า ผมเขียนตรงนี้ดีกว่า แสดงว่าวิธีนี้ผมเลือกได้ 10 คูณกับ 10 เพราะว่าผมจะเอาตัวไหนก็ได้จากข้างหน้า ข้างหน้ามี 10 ตัว แล้วผมก็จะเอาตัวไหนก็ได้จากข้างหลัง ข้างหลังมี 10 ตัว แปลว่าวิธีแรกผมได้ 100 คู่นะครับ วิธีที่ 2 ผมเลือก 2 กับอะไรก็ได้ ตัวไหนก็ได้ ในคอลัมน์ที่ 2 ที่ไม่ใช่ 2 แล้ว แสดงว่า 2 คู่ได้กับ 9 ตัว แล้วทีนี้ ผมมาดู 5 ผมคู่ 5 กับตัวอะไรก็ได้ในคอลัมน์ที่ 2 แต่เมื่อกี้ ผมทำ 2 กับ 5 ไปแล้วไง คือเหมือนแบบว่า ผมเลือก 2 กับเลือก 5 เลือก 2 กับเลือก 8 เลือก 2 กับเลือก 11 อะไรอย่างเงี้ยครับ ผมได้ 9 คู่ และทีนี้ผมมาดู 5 ผมจะคู่ 5 กับ 2 ไม่ได้แล้ว เพราะ 5 กับ 2 ผมทำไปแล้วนะครับ ผมก็เลยเลือกได้อีก 8 ตัว แล้วพอผมดู 8 ผมเลือก 8 คู่กับ 5 ไม่ได้แล้ว เพราะผมทำไปแล้วแสดงว่าผมเลือก 8 กับ 11 8 กับ ต่อไปเรื่อยๆครับ ขอโทษนะครับ ซึ่ง พอมาดูวิธีทั้งหมด ที่ผมเลือกได้เนี่ย มันก็จะเป็น ผมดูที่ 2 ผมเลือกได้ 9 ผมดูที่ 5 ผมเลือกได้ 8 ผมดูที่ 8 ผมเลือกได้ 7 ก็จะเป็น 9 บวก 8 บวก 7 ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ถึง 1 ซึ่งมันจะเท่ากับ 45 งั้นผมก็เอา 2 วิธีนี้มาบวกกันผมได้ 145 วิธีนะครับ ตอบขอไข่ครับ คือวิธีผมตอบขอไข่ ผม ยังไม่เห็นเฉลยของคนอื่นใน YouTube ทีนะครับ ผมก็เลย มา แสดงวิธีของตัวเอง แล้วก็ เผื่อคนที่มีวิธีที่ถูก จริงๆ จะได้มาบอกผมนะครับ มาบอกในคอมเมนต์หรือมาทำคลิปลง YouTube เหมือนกันก็ได้นะครับ ก็อันนี้เป็นวิธีของผมนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าถูก ไหม ผมหวังว่า จะเข้าใจ การอธิบายของผม ที่ ผมหวังว่าจะฟังเข้าใจนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ